สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาเกี่ยวกับสายโทรศัพท์นะครับสายโทรศัพท์ที่ ใช้กระแสนะครับ สูงๆ ก็จะมาวัดดูว่านี้เป็นสายเส้นละ19 บาทนะครับตามออนไลน์นะครับแล้วตัวนี้จะเป็นสายแพงมาหน่อยระดับ100 กว่าบาทที่เป็นสายถักนะครับเราจะมาทดสอบดูว่าสายคุณภาพดีจริงหรือเป็นที่ตัว อุปกรณ์ของเราที่ชาร์จไม่เต็มที่นะครับนี้สาย ต้องดูว่านะครับสายตัวนี้ เส้นนี้มาจาก19 บาทนะครับร้าน20 บาทตัวนี้สายคุณภาพหน่อย A กับ B แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะลอง เทสการกินกระแสดูนะครับ ตัวนี้เป็นมิเตอร์นะครับดูตัวสีแดงๆนะครับทีนี้ สายผมซ่อมมาแล้วนะครับก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ที่ทำไป นี่เสียบชาร์จกินกระแสที่ 0.6 แอมป์นะครับ 4 แอมป์จากแบตเตอรี่ 39% นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแบตเตอรี่ต้องให้ปริมาณเท่ากันนะครับกินกระแส ก็จะได้เหมือนกันนะครับ ทดลองนี้ก็จะได้สมบูรณ์ตอนนี้กินกระแสที่ 4 แอมป์นะครับจาก 39% โอเคเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวสายดูครับ ก็จะถอดหัวนี้ออกใส่กับสายตัวนี้นะครับ อันดับแรกเราก็เรียงสายนะครับดีๆหน่อยตัวนี้ดูสายแล้วสายทองแดงจะเส้นใหญ่กว่านะครับ นิดนึงครับเพราะไม่เท่าไหร่ นี่ครับต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคเสียบใช้ได้ ดูสองด้านไหม โอเคใช้ได้ทั้งสองด้าน อยู่ตัวนี้อยู่ 38% นะครับใกล้เคียงกันกับเมื่อกี้ ดูเกณฑ์กินกระแสครับต่างกันครับ เมื่อกี้อยู่ที่ 0.4 นะครับ ตัวนี้ขึ้นมา 0.8 นะครับ แสดงว่าตัวสายนะครับมีผล ต่อการชาร์จนะครับเร็วชาร์จช้านะครับ เห็นได้ว่าถ้าเราซื้อสายพวกเนี้ย ร้านทุกอย่าง20เนี่ย คุณภาพทองแดงมันจะเส้นเล็กกว่า ก็ผมดูจากสายตาก็ไม่เล็กกว่ากันเท่าไหร่นะครับแต่ดูคุณภาพน่าจะเป็นที่เนื้อทองแดงหรืออะไรไม่ทราบได้ ว่ามีผลต่อการชาร์จแน่นอน ถ้าเราไปเสียบชาร์จก็ตัวนี้ก็น่าจะ เกือบ8 ชั่วโมงนู่นแหละครับเกือบจะเต็มถ้าการกินกระแสประมาณนี้ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 0.8 นะครับถือว่ามีผลครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาทดลอง สายคุณภาพดีกับสาย ตามตลาดนัดนะครับ จะบอกว่ายังไงล่ะ สาย2คุณภาพนะครับกับแจ็คเดียวกันนะครับ กับตัวหัวชาร์จเดียวกันนะครับ มีผลต่อ การชาร์จเต็มเร็วเต็มช้านะครับ ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเรามา หุ้มด้วยกาวร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะหุ้มพวกตัวนี้เพื่อไปใช้งานกับโทรศัพท์ ของผมนะครับ จะหุ้มด้วยกาวร้อน นี่ผมทำมาแล้วนะครับเส้นหนึ่ง ที่ได้ประมาณนี้ก็ใช้งานได้ครับ ไม่ต่างกันครับกับ ไอ้ที่เราไปซื้อ ตามท้องตลาดนะครับ ก็เราแก้ก็ประมาณนี้เหมือนกัน ถ้าเราซื้อมาใหม่ก็ใช้งานไม่ต่างกันเผลอๆใช้ดีกว่า ด้วยซ้ำ แต่ ถ้าถามว่าเรื่องอันตรายไหมไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องกระแสไฟ เพราะเป็นไฟแค่5 โวลต์เอง DC ไม่ดูดไม่อะไรเราจับอะไรได้หมด ป้องกันมือโดนแล้วก็กระชากด้วยนะครับ ได้ ทำเนียนๆหน่อยก็น่าจะเหมือนพลาสติก ที่หุ้มเลยครับ ถ้าใครมีแท่นหล่อก็เอาไปหล่อน่าจะได้นะครับเพราะตัวเนื้อพลาสติกก็ไม่ต่างกันกับที่มันหุ้มตั้งแต่แรกนะครับ ค่อยๆจิ้มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลมแรงครับถ้าจะทำก็ทำพื้นที่ปิดนะครับ กาวยางนี้หาได้ตามร้าน20 บาทนะครับมีครับ ก็มาดูรูปทรงมันนะครับทิ้งไว้สักพักเรามาปั้นได้นะ มันจะอยู่ก้ำกึ่งระหว่างก่อนจะแห้งครับ ก็ดูสีแล้วกันครับก่อนจะปั้นนะครับ สีมันจะออกเริ่มขุ่นๆแล้ว ก็ปั้นรูปทรงได้ มันเหมือนดินเหนียวนะครับ ดินน้ำมัน ตรงไหนมันขาดเหลือแล้วก็เติมใส่นะครับนี่กาวผมเหลือนิดเดียวแล้วมันต้องใช้หมด ครับเรียบร้อยครับสายชาร์จเส้นใหม่นะครับ iPhone ตัวนี้เป็นหัวไอสายชาร์จ ของถูกนะครับ20 บาท ร้านทุกอย่าง20มีขาย แล้วก็ตัวนี้เป็นสายคุณภาพเส้นละ100 กว่าบาทนะครับ เป็นสายถัก เวลาใช้งานครับทีนี้เสียบ กับอะแดปเตอร์ ก็ชาร์จเข้าปกติครับ ไม่มีผลอะไร สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ